ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับทางช่องอุดมคนรักพระนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะได้นำเสนอนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับรุ่นคูณเกษตรร่ำรวยดีนะครับนามนี้เป็นนามมงคลนะครับที่หลวงพ่อได้อนุญาตให้จัดสร้างนะครับในวาระที่ระลึกนะครับคล้ายวันสถาปนากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครบรอบหนึ่งร้อยสามปีนะครับในวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับโดยพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในสมัยนั้นนะครับนายประจวบชัยสารนะครับได้ขออนุญาตจัดสร้างนะครับซึ่งหลวงพ่อคูณท่านก็ได้มีการชมไปว่านะครับเหรียญนี้นะครับมีความคล้ายคลึงกับตัวท่านมากนะครับเหรียญนี้นะครับได้มีการจัดสร้างอยู่สามเนื้อด้วยกันนะครับมีเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับจำนวนในการจัดสร้างนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม เหรียญนะครับมีความสวยงามนะครับเดิมๆนะนะครับ เป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อในยุคที่หลวงพ่อนั้นนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมและก็กดติดตามนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ